ช่วยกันทำกับข้าวค่ะ พี่ทำเองนะ เดี๋ยวเขาจะเป็นผู้ช่วย <laughs> ทักทายด้วยค่ะพี่น้องชาว YouTube บ่เห็นกันหลายมื้อแล้วนะคะ
เอาคือนั่งแหย่ครับเนี่ย
นั่งแง <laughs> นั่งแง มื้อนี้อากาศหนาวค่ะ ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดเนาะจ้าหนาวบ่ อากาศหนาวหนาว หนาวหนาวคือบ่นุ่งเสื้อกันหนาว <laughs> ดังไฟฝิงนะคะเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้พี่น้องเมนู ขั่วบวบหอมใส่ไข่นะคะ
<laughs> สูตรเรียก อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันเนาะ
ใส่น้ำมันซะก่อน เอาบวบมา
เดี๋ยวให้มันร้อน
เอาเสียมาให้เพิ่นเบิ่ง
บวบ
บวบหอม
หอม โอ้บ่ได้ <laughs> บวบปลูกไว้นาเนาะ
ปอกแล้วเรียบร้อยจ้า ปลูกไว้อยู่ทุ่งนาพี่น้อง
บวบพื้นบ้านติ
บวบหอม
พื้นบ้านเด้เนาะ
พื้นบ้าน
เกิดนำ
บ่ได้ซื้อยาก
บางปีมันหมากมันเกมในมันหล่นมันก็เกิดเอง นะ
เมนูสิขั่วใส่ไข่ เอาน้ำมันใส่ซะก่อนนิดหนึ่งพี่น้อง
ใส่
แล้วก็เอาบวบลงไป นะสิอันนี้
ผักคุณตู้
พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะจ้ามื้อนี้
กระทะเนาะ ขั่วบวบให้สุกซะก่อน
ขั่วบวบให้สุกซะก่อน พอดีช่วงนี้ บัวหลวงบ่ได้ขึ้นไลฟ์ อาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะพี่น้อง พอดีบัวหลวงช่องของบัวหลวงไปลงคลิปผิดกฎนโยบายชุมชน
สะดุด
โดน
<laughs> สะดุด
<laughs> สะดุดค่ะ ประกาศแจ้งเตือนละเมิดกฎชุมชนมาสั่นพี่น้อง7 มื้อของเพิ่นสิปล่อย
นั่นแหละ ประสบการณ์เนาะพี่น้องเนาะ
<laughs> ประสบการณ์ลงคลิปเขาก็บ่ได้ตั้งใจดอกพี่น้องว่าสิผิดกฎเนาะ
บังเอิญ <laughs>
บังเอิญลงไปอ้าว ลงคลิปเสร็จแล้วเขาต้องรีบไปเบิ่งนะคะ อันนี้ระบบลบเองเลยพี่น้อง แล้วก็แจ้งเตือน ของบัวหลวง7มื้อนะคะ ประกาศแจ้งเตือน7วัน โพสต์บ่ได้อหย่างแกแนวนี้มื้อนี้เป็นมื้อแรกที่เพิ่นปล่อยนะคะ
เฮ็ดเตาถ่านเนาะเตาฟืน
เตาฟืน
เฮ็ดแบบบ้านๆธรรมชาติ
ขั่วบวบหอมซะก่อน พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะค่ะ มากินแลงนำกันเด้อ อาหารพื้นบ้านพี่น้อง
เดี๋ยวน้ำต้นหน่อย
หยอดน้ำสักหน่อย ขั่วบวบให้บวบยุบสักก่อนนะคะ เริ่มจะแสบตาแล้ว ไลฟ์สดเพื่ออย่างพี่น้อง เขากับว่าแม่นช่องดังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไลฟ์สดเพื่อยืนยันตัวตนเปิดค่าการมองเห็นนะคะ โอ้ยแสบตาบัดนี้พี่
อันนี้ล่ะแนวมันธรรมชาติ
ธรรมชาติกับธรรมชาติครับ <laughs>
ขั่วโดนเติบเลยว่าบวบ
ว่าโดนเติบ
เอาเห็ดเข็มใส่นำ มันยังแซ่บจ้ะ
แม่น
เห็ดเข็มยังค่อยใส่บวบ
เห็ดเข็มค่อยใส่ คั่วบวบแล้วเสร็จแล้วก็เอาไข่มาลงนะคะ
ต้องเอาเห็ดเข็มก่อน ให้เห็ดเข็มมันสุกแล้วยังไข่
เออเอาเห็ดเข็มมาใส่สิคะ
บ่ว่าง
เดี๋ยว สีกก่อน
เพราะว่าท่านสีก
เห็ดเข็มนะคะพี่น้อง เห็ดเข็มเขาแบบ อันบ่ได้ปลูกเองหรอกค่ะซื้อเอาซื้อเพิ่นพี่น้อง20 บาทได้หลายอยู่
เราต้องขั่วผัดขั่วให้เรียบร้อย
เห็ดเข็มเขาไปล้างให้สะอาดแล้วเขาก็มา
สีกแล้วไป
ฉีก
สีกหลายบ่แซ่บเดี๋ยวตอนนี้มันยังแซ่บ
อุ้ยเหี่ย <laughs> อุ้ยเหี่ยซ้ำ หั่งบ่หลาย
เอามาใส่
เอาเหี่ยฮอดซอง
โอ้บ่เป็นหยัง
เห็ดเข็มงามๆสดๆนะคะ อ่ะ โอ้ยแสบตา พี่ต้องเอาฟืนใส่ทางนี้นะ พี่เอาฟืนใส่อย่างนั้นมันก็ควรใส่ตัวเองสิ
โอ้มื้อนี้ก็ลมดีพี่น้องอากาศ เริ่มหนาวเสียง ธนูเว้าพี่น้อง
ช่วยกันพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เสียงธนูเว้าก็ดังดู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 
ดื้อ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 ขอบคุณทั้ง81ดวงตาและ1ไลค์นะคะขอบคุณค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมเข้ามาส่งกำลังใจให้กันนะคะ
โอ้โห
มึงพี่น้อง เดี๋ยว อันดับแรกก็คือขั่วบวบ แล้วก็พอตะบวบยุบแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็เอาเห็ดเข็มใส่
เฮ็ด เขามีผักหยังใส่หลายๆอย่างก็แฮ่งแซ่บ เธอจะโดนศอกนะ
สวัสดีทักทายนะคะโปรไฟล์ภาษาอังกฤษบัวหลวงอันบอกขอบคุณนะคะที่เข้ามาขอบคุณกับ100ดวงตาที่เข้ามาค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนทุกท่านนะคะนี่แหละพี่น้องอาหารอีสานบ้านๆ บวบหอมเห็ดเข็มแล้วก็จะใส่ไข่นะคะ
ขอไข่หน่อย
พูดดีๆนะเดี๋ยวจะโดนนะ
เอามาอีก
เนี่ยเอาไปลงทำไมตรงโน้นเอาไปตรงโน้นสิ
เอา นี่แหละเก็บไว้แล้วเราก็ใส่ไข่
ใส่ไข่ลงไปแล้วก็ตีค่ะตีไข่
ตีให้ไข่มันแข็งก่อน
ให้ไข่
ทิ้งไว้ให้ไข่มันแข็ง
สีสันพี่น้องหอมแล้วเริ่มหอมแล้ว ทักทายเด้อค่ะเด้อพี่น้องอยู่ทางจังหวัดใดเนี่ยเนาะแวะเยี่ยมส่งกำลังใจให้กันนะจ๊ะเด้อผู้ใดเฮ็ดคลิปกำลังท้อท้อได้พี่น้องท้อได้แต่อย่าถอยบัวหลวงก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะเฮ็ดคลิปบ่เคยท้อพี่น้องโดนจำกัดโดน อิหยังมาทุกอย่างแล้วประสบการณ์พี่น้องกว่าช่องเราจะเติบโตต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
เห็นบ่ไข่
กำลังแค้นแล้วพี่ก็คนสิ
บ่มันต้องให้ไข่มันแข็งยังคุณมันยังน่ากิน ถ้าจังซี้มันจะเละ
แค้นๆ <laughs> คั่ว หอมพี่น้องหอมบวบ บวบบ้านเราค่ะบวบ บวบหอม ปลูกเองตามธรรมชาติหอมอีหลีพี่น้องบวบบ้านๆ หน่วยบ่ยาวหน่วยสิประมาณนี้เนาะ ตอนฝานบวบบ่ได้ให้พี่น้อง
รสดี
ขาดไม่ได้คือ น้ำปลาร้านัว คู่ครัวรสดี
เหยาะหน่อยนึงน้ำปลาร้า เครื่องปรุงรสว่ะ อยู่หั่นบ่
ผงนัว ร่วมด้วยช่วยกันพี่น้องเฮ็ดซอยกัน
อุ้ยหลายไปนิดนึง
โอ้ มันสินัวค่ะใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
<laughs>
น้ำตาลเหยาะหน่อย สิ
เดี๋ยว
อ๋อ น้ำตาลเหยาะนิดนึง
แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ ผู้บางคน มักหวานก็ใส่หลาย มันมักบ่หวานก็อ้าวพอดี ใส่น้ำ นิดนึงพอดีโคลกเคลกโคลกเคลก
ควรสะโอดสะโอด
นี่แหละธรรมชาติ ให้มันได้กลิ่นความไฟมันยังแซ่บ
ขอบคุณทั้ง129ดวงตาที่ยังอยู่กับบัวหลวงนะคะขอบคุณค่ะ <laughs> กินแลงนำกันพี่น้อง เริ่มหอมแล้วพี่เอาช้อนน้อยมาไหม
ไม่ได้มาไปเอาสิ
นั่นไงช้อนน้อยอยู่ในถ้วยไข่อะ มีไหม เออก็เอาคนในหม้อไงจะไปล้างทำไม เป็นช้อนไข่
นี่แล้วเหรอ
อืม
อนามัย
<laughs>
วิเศษ บอกว่าขาดหวานนะ พอยิ้มมันจะหวานพอดี
ชิมก่อน หอม
หอมเห็ดเข็ม
หอม หอมเห็ดเข็มหอมหอมบวบหอมปกตินี่หอมบวบหอมหอมเห็ดเข็มแต่ว่าเราต้องใส่
เหรอ
ใบนางรักด้วยพี่เอาหวานใส่นิดนึงเถอะชอบหวานเอาน้ำตาลใส่นิดนึงไป
เดี๋ยว อืม น้ำตาลมัน
ชอบหวานบัวหลวงชอบหวาน ใส่หวานอีกนิดนึง
โอ้ <chuckles> อืมพอหวาน
เปียก
นี่เดี๋ยวโอ้ลืม
ไม่ต้องใส่ไม่ใส่น้ำปลาร้าแล้วเด้
เอา เอามันหอมเลย
ไม่ ไม่ต้องใส่หรอก เพราะว่าเราใส่น้ำปลาร้าใส่รสดีแล้วไง
เดี๋ยวให้มันเดือดก่อนแล้วยังค่อยใส่ ให้มันเละๆยังบ่ได้หยัง สุดท้าย
ใบนางรักค่ะ
ผัก
ตามด้วยใบนางรัก ใบนางรักหรือบ้านอยู่บ้านเอิ้นผักคุณตูค่ะ ผักนางตู่
เอาเสร็จมันเป็นคือแสงแดงๆเนาะ
แซ่บๆเอาก็เริ่มพบค่ำแล้วเนาะบรรยากาศดีดีพี่น้องพุ่นฟังเสียงวาวกับธนูดื้อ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  เป็นจังไดเนาะทางนั้นได้หยังกินเนาะบา
ที่เฮ็ดแนวกินให้หลาน
ได้อะไรกินคะ เพื่อนบ้าน
กะเพรา ต้มยำ มื้อนี้บ่อยู่บ้านยังมื้อ
ไปหยังคือบ่เห็นเพราะบ่เห็น
ไปงานอีเวนต์หลายคน
โอ้เพิ่นไปงานอีเวนต์เนาะ คือบ่ชวนไปนำแหน่งานอีเวนต์ทางไหนคะ
ของก็บ่ได้ขาย
เตี้ย
เป็นงานเปิดตัวว่าที่สส
เอาซ่อนมาให้ขอชิมขอสิตัดเอง
พรรคก้าวไกลเด้หลานพี่ชันชัย
ฮะ
เป็นงานเปิดตัวหลานพี่ชันชัยมันสิได้สสเด้พรรคก้าวไกลอะ
โอ้
โอ้
พรรคพลังประชาชน
แซ่บๆพี่น้อง ซิมก่อน
พรรคประชาชน พี่ส้มเรานั่นแหละ
อือหือ
ใส่ไป
หอม
ก็จะได้สสบ่
หอมหอมใบนางรัก หอมทั้งหอมฮอดทั้งคุณบ่
หอมจ้า
บวบหอมนะคะหอมจริงๆบวบหอมมันขั่วไข่ใส่บวบหอมใส่เห็ดเข็มแล้วก็ใส่ผักนางตู่โอ้สุดยอด
ค่ะผักอีตู
แม่น
ผักย้ายตูติ
อืม
ผักยายตูหรือผักอีตู
แซ่บแซ่บ
ทักทายทุกคนที่เข้ามานะคะขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันจ้า เปิดค่าการมองเห็นค่ะพี่น้อง ฝากช่องของบัวหลวงจันอ่อนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องชาว YouTube นำเด้อค่ะเด้อได้อีกหนึ่งบทเรียนแล้วนะคะ <laughs> โอเคบ่หอม
โอเคใส่
ยังไม่ถึงเลย
ให้มันเดือดก่อน
ให้มันเดือดก่อน หอมดีนะ
เราก็ล
โอ้
ดไฟสักหน่อย
หุงข้าวเจ้ารอเลย โอ้ ให้ฉันเบิ่งอุ้ยเห็ดเข็มน่ากินมากเลยนะพี่เนี่ยโอ้ อืม สุดยอด
บ่ได้ยำเลย
เอาซอสไหม
เอามันหอม
ซิมพร้อม
อิ่มพอดี
<laughs> พี่เทาตอนเห็ดให้กินแหน่ตอนเห็ดเข็มอ่ะ อืม
เลยกินเฮีย
มัน
หอนนะ
อยากซิมตอนเห็ดเนี่ยโอ้มันตอนใหญ่โพดแม่นสิเข่าล้มดิพี่ มันคือมารวมกันจัง
เอาจังสั้นเหรอเพิ่นยังปัง
มึงสิโดดเข้าไปยัง
โอ้โห อืม
โดดเข้าไปหายี่หน่อยคิดนะ
อืมถือกินเลย
ไปกิน
อืม หอมพี่ อืม อืม เอาหยังมาแลกกับบ่ยอม
เอาจานเข่ามาโหลดเตรียมกัน
อันเกินเข้ามากินค้าเลยตัวนี้ อืม อืม เขากินเห็ดเข็มสีดังก๊อดก๊อด อร่อยเลิศเลยนะ
ชิมนะชิมไปชิมมาอิ่ม
อิ่ม จังสี่เลยพี่น้องรสชาติลองไปเฮ็ดเบิ่งนะจ๊ะคั่วไข่ใส่บวบหอมแล้วก็ใส่เห็ดเข็มแล้วก็ใส่ใบนางรัก ใส่ผงปรุงนัว
อืม
รสดีน้ำปลาร้า
จัดมา
สุดยอด
ไปไหนก็เอาต่อ
เอาชามมาโอ้นี่ไง เทบึ๊บเลยไหม
ฮ้อนนะ
นี่ไงพี่ อ๋อเทเลย
จับบ่ได้
เนี่ยเอาอืม เทแล้วก็จะได้เอากระทะไปเก็บไง อือหือ ว้าว เรียบร้อย พี่ก็เอากระทะไปเก็บไป อือหือพี่น้อง โอ้สุดยอดมากนี่แหละพี่น้องวิถีบ้านเฮา กับข้าวง่ายๆแต่อร่อยนะคะ อืม พี่ไปยกมาไป
อืม
สุดยอดมาก เอาน้องมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อรสชาติอร่อยมากเลยคั่วไข่ใส่บวบหอมใส่เห็ดเข็มแล้วก็ใบนางรักนะคะเอามื้อนี้ก็บัวหลวงก็สิลงไลฟ์แค่นี้เด้อพี่น้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการกดไลค์นะคะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะกินข้าวนำกันค่ะ ตกลงค่ะ เอาเจ้า